นี่นั่งนี่ มา นี่สาวสาวสาวน้อย มา มาตรงนี้กับลูกมารับไปมา เนี่ยที่ไหนที่มีแสงอ่ะจะได้ถ่าย
เอ้าแย่งกันแล้ว
เป็นไรน้องนายยืนตรงนั้นแหละ
เนี่ยนั่งนั่งนายนายนั่งนั้นเลยลูก
เออเอาน้ำนั่งทางโน้น
ว่าพอดีเลย
เออพอดีกันเลย
เอาทุกมุมเลยใช่ไหมเก็บทุกมุมเลยใช่ไหมเนี่ย
หนึ่งสอง น้ำบ๊ายบายหน่อย
เก็บทุกมุมเลยใช่ไหม
เก็บทุกมุม
เก็บทุกมุมเลยไม่ว่าจะไปมุมไหน เก็บหมด
ขบวนจะเริ่มแล้ว
อ่า
สั่งเขาเถอะเราไม่เกี่ยวกับเขาเราถ่ายเราไปเรื่อยๆลูก
<laughs> ยังประธานยังไม่ลงจากเครื่องบินเลย <laughs>
เออ เดี๋ยวก็ถ่ายนะ